I dare you to
สวัสดีจ้าทุกคนจ๋าวันนี้ป้านุชก็จะมาทำ เมี่ยงนะคะ เมี่ยงหอยแครงกับเมี่ยง หอยแมงภู่นะคะ ตอนนี้ก็ซื้อผักมานะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวป้านุชก็ ลวกหอยเนาะเนี่ย ป้านุชไม่ได้นึ่งนะคะ ทุกคนค่ะลวกเอานะ เพื่อนๆจ๋า เมี่ยงหอย แมงภู่เนาะทุกคนเอาเสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะหน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนค่ะ ป้านุชได้ซื้อหอย แมงภู่เนาะแมลงภู่หรือว่าแมงภู่นะคะ3 กิโลร้อยนะคะทุกคน3 กิโลร้อย ขนมจีนก็แพ็คละ15 บาทนะคะ ยังไม่ได้แกะราคาออกนะคะทุกคน นี่ก็มีผักนะคะทุกคนค่ะป้านุชก็จะทำผักเยอะแยะเลย อันนี้ป้านุชมาทานที่บ้านสวนเนาะ ที่บ้านของแม่นะคะ ทุกคนค่ะบ้านสวนนะ มันก็จะเป็นบ้านของป้านุชแหละ แต่มันอยู่ข้างหน้าสวนน่ะ ก็เรียกว่าบ้านสวนนะทุกคน ป้านุชได้ไปตัด กล้วยนะ ต้นกล้วยเนาะป้านุชเอามาต้มนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็มีผัก ก็เรียกว่าผักอะไรอะทะพู ใบทะพูเนาะมาแกล้มนะทุกคนก็มีส้มตำด้วยเนาะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนค่ะ มาทานกับป้านุชนะคะ <laughs> เด็กติดเด็กนิดนึง <laughs> มานะคะเพื่อนๆแล้วก็มีปลาจ่อมด้วย ก็จะมาบ้านเรา บ้านนอกเนาะก็จะทำอะไรที่แบบว่าง่ายๆอ่ะทุกคน หัวประกาศลุยแล้วก็มีขนมจีน ทำง่ายๆน้ำพริก ป้านุชก็ได้ตำเอาใส่ถั่วใส่ ถั่วลิสงเนาะทุกคนอร่อยมากๆทุกคนค่ะน้ำพริกอร่อยยั่วๆเลย ใส่ถั่วลิสงน้ำพริกสดพริกขี้หนูตำนะคะ ทุกคนค่ะ แก้วขี้หนูเนาะ แล้วก็มาปรุงเครื่องนะทุกคน อันนี้คือปลาจ่อมทุกคนเนี่ยปลาจ่อมจะออกเปรี้ยวๆนะทุกคนจ๋า ก็จะทำทานแบบบ้านๆนะทุกคนบ้านๆเลยเนาะ มานะคะทุกคนจ๋า มันก็ฝีมือป้านุชเองเนี่ยตำส้มตำ มะละกอ1 ลูกนะ <laughs> มะละกอเหลืองๆอะทุกคน ป้านุชก็เอามา ตำเนาะแล้วก็จะมาแก้มนะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากคลิปของป้านุชด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ บ๊ายบาย
I dare you to fix me.